สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชครับ วันนี้เราอยู่ต่อหน้าองค์พระศรีอริยเมตไตรอยู่ต่อหน้าองค์อมรินทาธิราชเจ้าท้าวสักกะเทวราชครับ วันนี้เราจะมาขอโชคลาภจากองค์พ่ออมรินทาธิราชเจ้า ขอบารมีองค์พ่ออมรินทาธิราชเจ้า ได้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคลาภให้เรานะครับทุกคนนะวันนี้ขอพึ่งบารมีขององค์พ่ออมรินทาธิราชเจ้า เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคลาภครับทุกคนนะวันนี้ก็ได้ ขอพรแล้วก็ได้มา จุด เลขธูปนะครับทุกคนจุดเลขธูปนะ นี่ได้เตรียมมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เตรียมธูปมาแล้วครับนี่เตรียมเลขธูปมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาอธิษฐานขอพรโชคลาภกันว่า องค์พ่ออมรินทาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะโปรดเราตัวไหนนะครับ ในวันที่ 16 นี้นะครับ ทุกคนในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะจะมาขอพึ่งบารมีขององค์พ่ออมรินทาธิราชเจ้านะจะมาขอพึ่งบารมีขององค์พ่ออมรินทาธิราชนะครับนะขอบารมีองค์พ่อจงช่วยเปิดนะโชคลาภเลขทิพนี้ให้ออกมานะเดี๋ยวเรามาอธิษฐานร่วมกันทุกคนนี่นะจุดมาเรียบร้อยครับทุกคนจุดธูปมาเรียบร้อยครับนะ จุดธูปมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาอธิษฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอธิษฐานร่วมกันก่อนครับนะอธิษฐานร่วมกันก่อนหน้าองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้า นะทุกคนตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อขอพึ่งบารมี สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันนี้ลูกหลานมาขอพึ่งบารมีองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าเทพเทวดาชั้นดาวดึงส์มาขอบารมีองค์พ่ออมรินทร์ซึ่งเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ลูกหลานมาขอพึ่ง ขอบารมีท่านเปิดเลขทิพย์พลังทิพย์ให้ลูกหลาน โอมสักกะเทวตาสักการาวันทานังสุขิตาชีวิตามหาราโภภวันตุเมทุติยัมปีสักกะเทวตาสักการาวันทานังสุขิตาชีวิตามหาราโภตุเมตติยัมปีสักกะเทวตาสักการาวันทานังสุขิตาชีวิตามหาราโภตุเมสหัสเนโตทิปินโททิปัจจกุงวิโสทยิเอกวิติพุทธสังมิโรกวิทู สาธุ ขอบารมีองค์พ่ออมรินทธิราชเจ้า โปรดเรียกทิพย์ช่วยเหลือญาติพี่น้อง ช่วยเหลือ ลูกหลานนะที่ติดตามช่องพญาเต่านาคราช ดวงเศรษฐีหรือบุคคลใดเข้ามานะได้เห็นก็ขอให้เขามีโชคมีลาภช่วยโปรดภาย ลูกหลานจะจุดธูปเสียงทาย ขอโชคในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นี้ ขอเลขนี้จงเป็นเลขมงคลนำพาโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเถินเอาครับ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้เห็นองค์ หน้าองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าเต็มๆครับ เดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับทุกคน ควันลงควันลง จุดธูปก่อนครับทุกคนนะ ขอโชคลาภท่านก่อนนะครับ จุดธูป ก่อนนะครับ จุดธูปแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ เดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับนี่ จุดธูปให้ทุกคนเห็นกันเลย ไฟติดไหม นี่ครับ จุดเลขธูปนะครับเราขอท่านแล้วเดี๋ยวจุดเลขธูปกันก่อนนะครับว่าเลขนี้จะเป็นเลขอะไร ท่านจะให้โชคเราเลขตัวไหนเดี๋ยวเราก็ จะได้มาขอโชคท่าน ให้ท่านนะครับ งวดนั้นจุดได้78นะครับออกเต็มเลยนะครับทุกคน นะแต่งวดนี้จะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกัน น่าจะติดแล้วนะครับทุกคน ติดแล้ว ตั้งขอโชค นี่ ติดเรียบร้อยครับทุกคน สาธุปู่เด้อลูกหลานจุดแล้วขอโชคลาภบารมีองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าเปิดให้ลูกหลานร่ำรวย สาธุ ทิพย์ปัจจคุงทิพย์ปัจจคุงทิพย์ปัจจคุง ขอเป็นทิพย์ขอบารมีเป็นทิพย์ นี่ครับ ตอนนี้จุดธูปแล้วครับกำลัง ควันลอยเลยนะครับทุกคน กำลังล่องควันลอยเลยเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่า เลขที่องค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าที่เราจุดธูปเสียงทายจะได้เป็นเลขตัวไหนครับทุกคนขอให้โชคเนาะก็อยากให้ได้โชคกันล่ะครับทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น รูปปั้นนะครับที่ทางอาจารย์นะครับแล้วก็ ลูกศิษย์นะครับมาช่วยกันสรรสร้างนะครับองค์ พ่ออมรินทราธิราชเจ้าและองค์ พระอริยเมตไตรนะครับปางเขียวมรกตนะครับซึ่งเป็นตามนิมิตที่อาจารย์นิมิตฝันนะครับว่ามีพระแก้วลอยมานะหาอาจารย์ก็เลยได้สร้าง ตามแบบนิมิตฝันนะครับเนาะ นี่แหละครับอันนี้คือในตัวศาลานะครับในตัวศาลานะครับมีพระพุทธรูปปางประทานพร นะครับมีพระพุทธรูปปางสมาธิ มีพระพุทธรูปปางชนะมาร นะครับเนาะได้จัดสรรสร้างให้สวยงามมีองค์พ่ออมรินทร์ซึ่งเป็นเทพเทวดาประจำศาลานะครับมีองค์พ่อพระนารายณ์มีองค์ปู่ฤาษีมุนีทั้ง108ครับมีองค์พระพิฆเนศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายตามกำลังศรัทธาที่เรานับถือบูชาศรัทธานะครับ อันนี้บทใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนนะเป็นเพียงแนวทางโชคลาภนะครับเป็นเพียงแนวทางโชคลาภเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกหรือจะโชคไม่โชคยังไงนะครับเนาะแต่เรามาขอโชคท่าน มาลุ้นโชคลาภมาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะครับว่าองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้า ท่านจะให้โชคลาภเราตัวไหนครับมาครับเดี๋ยวนี้กำลังจะออกได้แล้วครับนะเราจุดอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนี่ หมุนมาทางทิศตะวันออกหน่อยออกเด้อพ่อเด้อ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆนะขอบารมีองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้า เปิดให้มีโชคกันทั่วหน้า นะครับ ช่วยเหลือเด้อหลาน ก็ ช่วยเหลือให้ออกเป๊ะๆ3ตัวตรงๆนะครับเนาะอยากดูแบบเต็มๆใช่ไหมครับนี่ครับเนี่ยดูแบบเต็มๆนะครับภาพขยายในมุมกว้างครับทุกคน นี่ครับภาพขยายในมุมกว้าง นะครับใครอยากจะมาไหว้สักการะก็เดินทางมาไหว้สักการะบูชาได้ครับเนาะอยู่ที่เทวสถานของเรานะครับอันนี้เป็นองค์พ่อพญานาคสามเศียรนะครับญาติพี่น้องท่านมีโชคนะครับได้มีโชคจากองค์ปู่นะก็ได้นำพญานาคสามเศียรมาบูชาถวายนะครับทุกคน นะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นโชคลาภกัน ว่าจะได้โชคลาภตัวไหนนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันเลขกำลังออกมาเลยนะครับเห็นลำไรลำไรอยู่แล้ว ให้ออกมาตามตัวตรงๆด้วยทิพเนตรบารมี เป็นทิพย์ขององค์พ่อสักกะเทวราชเปิดเลขทิพย์โชคลาภให้ลูกหลานด้วยเด้อพ่อเด้อ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน กำลังออกมาแล้วทุกคนเห็นมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้ว นะเห็นมาแล้ว ไม่นะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ โชคเนาะ จะได้มีโชคลาภกันทุกคน ใกล้วันแล้วก็หาโชคให้ทุกคนนะครับเนาะหาโชคให้ทุกคน ตรงไหนว่าดีตรงไหนว่าศักดิ์สิทธิ์ก็มาอธิษฐานขอให้ทุกคนนี่แหละครับให้ได้มีโชคร่วมกันครับทุกคนนะให้ได้มีโชคร่วมกันครับทุกคน นี่ครับ หลวงพ่ออันนี้ปั้นจากดินนะครับนะอันนี้ปั้นจากดินนะครับนี่นะครับเป็นดินเผานะครับนะเป็นดินเผาปั้นจากดินนะครับนะเอาดินธรณีเนี่ยครับมาปั้นเป็นองค์พ่ออมรินทราธิราชนะครับนะ สวยงามครับนี่ครับสวยงาม ปั้นละเอียดครับสวยงามครับช่างปั้น นะ นี่ครับอันนี้ปั้นเป็นเนื้อหินทรายนะครับเป็นเนื้อหินทรายองค์ใหญ่เป็นเนื้อหินทรายครับ ข้างหลังเป็นภาพวาด นะครับเป็นภาพวาด เราขอโชคมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ลุ้นกันลุ้นกัน ท่านจะให้ไหนเราลุ้นโชคลาภกัน ขอ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆนะปู่เด้อ ในงวดวันที่16 พฤษภาคมนี้ กำลังไหลออกมาแล้วทุกคน นะ ไม่ต้องเป่าแล้วครับนะกำลังค่อยๆไหลออกมาให้เห็นเป็นตัวเลขแล้วทุกคน ลุ้นเลขงวดนี้ออกวันอาทิตย์นะครับทุกคนเลขวันอาทิตย์นะแต่เลขดังๆเลขอั้นๆก็มาอีกแล้วครับทุกคนเยอะเลย เลขอั้นเลขดังมากันเยอะเลยนะครับทุกคน เลขอั้นเลขดังมากันเยอะแต่งวดนี้เลขจะออกตัวไหนก็รอลุ้นกัน อันนี้เรามาขอท่านนะครับท่านจะให้โชคลาภตัวไหน เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันได้เห็นกันแล้วทุกคน กำลังมาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บมาแล้ว ให้ไหม้หมดก่อนนะครับทุกคน เลข จะเป็นตัวไหน มือก็สั่นนะเนี่ยจับโทรศัพท์อัดวิดีโอให้ทุกคนดูนี่ โชคแล้วงวดนี้ ใครมีโชคกันก็ ถ้าเอาคลิปลงเร็วก็ไปซื้อฮานอยก่อนก็ได้นะครับทุกคน ซื้อฮานอยซื้อลาวก่อนก็ได้ ซื้อฮานอยซื้อลาวแล้วค่อยไปต่อไทยต่อเลย ค่อยไปต่อเลขไทยต่อ กำลังมาครับรอลุ้นอีกหน่อย ยังไม่หมด ท่านจะให้2ตัวหรือ3ตัว มาแล้วมาแล้วใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้ว รอลุ้นกัน จะเป็นตัวไหน ยังเหลืออีกนิดนึงครับยังเหลืออีกนิดนึง ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย โชคโชคปูมาเด้อ3ตัวเลย กำลังมาแล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุ้นอีกนิดเดียวครับลุ้นอีกนิดเดียวจะออกแล้ว นี่เห็นชัดอยู่นะครับเนาะเห็นชัดอยู่เนาะ เห็นชัดอยู่นะครับเนาะ ลุ้นอีกนิดเดียวครับใครตัวไหนตัวสุดท้ายนี่ตัวไหน มี3ตัวด้วย ตัวสุดท้ายจะออกมาเป็นตัวไหนครับ ลุ้นหน่อย โชคแล้วปู่เด้อ เลขอะไรหนอปู่ มาแล้วทุกคน จะหมดแล้วจะเห็นแล้ว เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสุดท้ายแล้วทุกคน ลุ้นๆกัน แน่นอนเลยมาแล้ว3ตัวเน้นๆเอาละ ชัดเจนเลย เลข9แน่ๆทุกคน เลข9แน่ๆเลย ซื้อเลยงวดนี้นะครับทุกคน209 209ครับเลข3ตัวใครซื้อก็ซื้อ209ถ้าจะตัดออกมาเล่นก็จะเป็น09 20 29 92ครับทุกคนนะเลขมีแค่นี้ครับทุกคนนะขอบารมีองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าเลของค์พ่ออมรินทร์ท้าวสักกะเทวราชจุดเสี่ยงโชคด้วยยันที่บารมีเปิดเลขมาแล้วนะนำพาให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับทุกคนนะเลข2เลข0เลข9ทุกคนไปตัดซื้อนะ ซื้อตัดซื้อก็จะเป็น2992 2002 0990นะครับทุกคนมีเลข3ชุดแค่นี้ครับทุกคนหรือใครจะเน้น3ตัวเลยก็ได้นะครับนะนี่ชัดเจนเลยเห็นชัดเจนเลยทุกคนเห็นชัดเจนบารมีองค์พ่ออมรินทราธิราชเจ้าเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเลขนี้ครับเลขพาโชคเลขพาร่ำเลขพารวยนะเอาไปเสี่ยงทายพ่ออมรินทร์ให้แล้วนะครับพ่ออมรินทร์ให้แล้วเปิดให้รวยสาธุสาธุสาธุเปิดครับเปิดครับนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยนะครับทุกคนรวยๆครับวันนี้